สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้โอจะมารีวิวกับข้าวนะคะ วันนี้โอไปซื้อกับข้าวมา แต่จริงๆอาทิตย์นี้โอไปมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองค่ะ เมื่อวันจันทร์โอก็ไปมา เอ่อ ไปที่เอดิคา ไปซื้อเนื้อ เนื้อจะเอามาย่าง มาย่างเย็นนี้อยากกินเนื้อย่างอ่ะ แบบอากาศมันดีมันอยาก อยากกินเนื้อย่างอะไรเงี้ย เราก็มาดูกันนะคะว่าโอวันนี้โอไปมาได้อะไรมามั่ง นี่ ได้เห็ดมา เห็ดเอ่อแชมปิญองเนาะ โอจะเอามาย่างด้วยตอนที่ย่างเนื้อ ชอบย่างกินมาอร่อยดี แล้วก็ได้ ได้ไอติมค่ะ ไอติมโอแค่โอแกะเอาไปแช่ห้องแข็งไว้แล้ว เพราะว่ากลัวมันจะละลาย อันนี้โอเอามารีวิวเนาะ ไอติมอันเนี้ยมันมีสามรสค่ะ มันมีสามรส มันมีรสนม รสช็อกโกแลต แล้วก็รส เอ่อ สตรอเบอรี่ ต้นบุญชอบกิน โอก็เลยซื้อมาสอง สอง สองกล่องเลย เพราะต้นบุญชอบ เอ่อ รสนมชอบมากที่สุด ก็เลยเอามาสองกล่อง มันมีทั้งหมดสิบสองอันค่ะ ก็เลยเอามาสองกล่องเลย เพราะว่าลูกชายชอบ ก็เลยเอามาสองกล่อง สักสองกล่องเลย อันนี้เป็น เป็นไอเนี่ยค่ะ ที่เป็นถุงอะไว้ใส่ขนมปังอะ เวลาเราทำขนมปัง หรือว่าทูตปูด หรือว่าอะไรเงี้ย ให้พ่อทุกคนไปกินที่ทำงานอะ ผมก็เอาใส่ถุงแบบนี้ไปเนาะ เนี่ยก็ได้มา แพ็คหนึ่ง แพ็คนี้มี กี่อันอะ แพ็คนี้มีทั้งหมด อยู่ไหนวะ เฮ้หาไม่เจอ หาไม่เจออะ <laughs> อ๋อมีร้อย ดู อยู่นี่ มีร้อยอันน่ะ มีร้อย มีร้อยถุงนะ แล้วก็ได้ อันนี้ถุงมือ ถุงมือ โอ้โห ตอนนี้ตั้งแต่โคโรนามีโควิดนะ ถุงมือ แพงมาก แพงมากๆเลยอะ แต่ก่อนเราซื้อไม่ถึงราคาไม่ถึงขนาดนี้อะ ตอนนี้ราคาอยู่ที่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ใบเสร็จอยู่ไหน นี่ ใบเสร็จ อันนี้ใช่ใบเสร็จไหมเนี่ย เจ็ดยูโรเก้าเก้าอ่ะ อันเนี้ย เจ็ดยูโรเก้าเก้า แต่ว่ามีหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสติ๊ก หนึ่งร้อยอันนะ เนี่ยค่ะ ก็ได้มา จริงๆอ่ะ ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดอ่ะ มันอยู่ที่ สามยูโรเก้าเก้า สองยูโรเก้าเก้า แค่นั้นเนี่ย นี่โห เจ็ดยูโรเก้าเก้า แต่มันต้องมีนะ เวลาทำกับข้าวต้องแบบมาคลุกเคล้าอะไร หรือว่าใส่ทำความสะอาดบ้าน เช็ดกระจกอะไรเงี้ย ก็เลยเอามาด้วย แล้วก็ได้ข้าวอันนี้มาค่ะ เขาบอกว่าเป็นนาทั่ว คือแบบข้าวธรรมชาติอะนะ โอคิดว่ามันเหมือนแบบว่าข้าวกล้องอะค่ะ โอก็เลยเอามาด้วย โอเห็นว่า เอ้ย เพราะฉะนั้นโอก็มาผสมกับข้าวขาวธรรมดาที่โอซื้อมาจากร้านเอเชียเนี้ย โอว่าเอาจะมาผสม เนี่ยค่ะมันเป็นอย่างเงี้ย สีมันเป็นอย่างเงี้ย ข้าวกล้องอะนะ เหมือนข้าวกล้องที่มันไม่ไม่ได้แบบว่าขาวจั๊วะที่เขาไม่ได้ขัดขาวอะ เขาก็เลยเอามา เอามา ลอง อันนี้ราคาอยู่ที่ ราคาอยู่ที่ ไหนล่ะ สองยูโรเก้าสิบแปดเซนต์ค่ะ จริงๆมันอยู่ที่สามยูโร สามยูโรเท่าไหร่ไม่รู้แล้วมันลดมานิดหน่อยก็เลยเอ้ยเอามาด้วย แล้วก็ก็ได้อันนี้มา อาหารเช้าโอค่ะ เวลาที่โอไปทำงาน วันพฤหัสหรืออะไรเงี้ยโอไม่ได้ ส่วนมากโอแค่เอากล้วยไปแล้วก็บางทีก็เอาแบบเนี้ยไปอันหนึ่งสองอันอะไรเงี้ย เวลาหิวก็ยัดใส่ปากเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ได้อู้อันนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบว่าที่เอาไว้ใส่ในเครื่องล้างจานนะโอใช้แบบเนี้ยเนาะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้มันเหลืออยู่ไม่เยอะแล้วจะใกล้จะหมดเราก็เลยเนี่ยมันเป็นแบบเนี้ย ใส่ลงไปที่เครื่องล้างจานอะเนาะ ก็ซื้อมาใหม่ อันนี้เป็นแบบว่า มีหนึ่งร้อยเจ็ดชิ้นนะหนึ่งร้อยเจ็ดชิ้นเราก็เลยเอามาเลย อันนี้อยู่ที่ราคา อันนี้อยู่ที่ราคา เจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะ เหมือนมันลดราคาด้วย เหมือนมันลดราคาด้วยนะคะเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เอาไปคูณสาม สามสิบหกเอาเนาะสามสิบหกเท่ากับเอ่อสามสิบเจ็ดคูณ เฮ้ย สามสิบหกคูณเจ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ก็จะได้ออกมา เนาะ เราก็ได้ <coughs> เป็นกาแฟค่ะ อันนี้เป็นกาแฟ จริงๆเพราะต้นมุนให้ เราบ้านน้องมันมีเป็นเครื่องค่ะ เครื่องที่แบบใส่มันจะจะเป็นขวาขวา <laughs> เป็นฝาแบบเนี้ยค่ะ มันจะเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ใส่ไปในเครื่องอะเนาะแล้วมันก็จะออกมาอะไรเงี้ย ก็เลย <sighs> เขาก็เลยเอาอันนี้มามันลดราคาอยู่ที่ อยู่ที่เท่าไหร่ สามยูโร สามสิบสามเซนต์จริงๆมันจริงๆบางทีมันอยู่ที่ประมาณสี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เนี่ย มันก็ลดอะมันลดราคาหรือไม่ก็ห้ายูโร ประมาณเนี้ย อันนี้อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นกาแฟกาแฟสองอัน เนาะ สองอันหนูก็เลยเอามาสองแพ็ค แล้วก็ได้อันนี้มาด้วย เอ่อ อะไรวะเนี่ยฟอง <laughs> ฟองล้างจานอะ เอามาไว้เอามาด้วย แล้วก็ได้ขนมปังอันนี้มาจริงๆว่าจะไปร้านขนมปัง แต่นี้เออไหนๆก็ขี้เกียจไปหลายร้านอะไรเงี้ย ก็เลยเอาอันนี้มาเพราะว่าเดี๋ยวจะย่างเนื้อกินตอนบ่ายๆนะ ว่าจะย่างเนื้อกินไม่รู้วันนี้พ่อทุกมนจะเสร็จงานเร็วหรือเปล่า แล้วก็ได้อันนี้มาค่ะ โทนเนอร์จริงๆว่าจะข้ามไปที่เอ่อ ดี เอ็ม โอ้เกียจไปหลายร้านอะไหนๆก็เจออันนี้เราก็เลยเอาอันนี้มาแล้วกัน มันเป็น Geschirrwasser ก็เหมือนกับไอ้โทนเนอร์ที่ล้างใช้ล้างหน้าแต่โอไม่ได้เอามาล้างหน้านะคะ เดี๋ยววันหลังโอจะมาเล่าให้ฟังว่าโอไปใช้ทำอะไรแต่ดีมากดีมากๆ ดีจริงๆ แต่ยี่ห้อนี้โอไม่เคยใช้แต่ว่าก็เอามาลองดู เอาอันนี้มานะ เพราะว่าไปที่เพนนี่แล้วขี้เกียจข้ามไป ดี เอ็ม ก็เลยเออเอามาเลย แล้วอันนี้ก็เป็น Sonnencreme อะโอเอามาใช้เวลาที่แบบว่า เป็นครีมแบบว่า เขาบอกว่า für Gesichtscreme แบบเวลาที่กันรังสี ยู วี ชุดก็คือแบบกันแดดอะครีมกันแดดนะคะสำหรับสำหรับผิวหน้าโอก็เลยเอาวันนี้มาด้วย อันนี้อยู่ที่ อันนี้อยู่ที่กี่ยูโร สองยูโร สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนเนี่ย ก็สามตีไปสักสามยูโร ผมไม่รู้มันใช้ดีไหม แต่ก็เอามาลองดู ตอนแรกว่าจะไปที่ ดี เอ็ม ก็อย่างที่บอกอะ <laughs> ขี้เกียจข้ามไป ดี เอ็ม ผมก็เลยเอาที่เอ็มเพนนี่มาด้วยเลย แล้วโอก็ได้เสื้อ กางเกงยีนให้พ่อต้นบุญ โอก็ไม่รู้หรอกว่ามันยี่ห้อนี้มันดีขนาดไหน แต่โอคิดว่ามันน่าจะดีแหละ โอจับดูผ้ามาแล้วนะ แต่ไม่ อันนี้ไม่ได้แกะดู แต่โอเห็นมีคนเขาแกะดูใช่ปะ แต่โอคิดว่ามันน่าจะดีแหละ ยี่ห้อมันนะนะ คิดว่ามันน่าจะใช้ได้อะไรเงี้ย ตัวนี้อยู่ที่ <coughs> อยู่ไหนวะราคา แปดยูโรแปดสิบแปด เอ้ย ทีเชิ้ต เออ แปดยูโรแปดสิบแปดเซนต์ ตัวนี้นะคะ เบอร์ เอ็ม เพราะว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนนะ เพราะทุกคนก็ชอบใส่อยู่แล้วทีเชิ้ต เออ เสื้อทีเชิ้ตอะนะ โอก็เลยเอามาแล้วโอก็ดูจับผ้าดูแล้ว เออ มันก็ดีอะ ผ้ามันก็ดีเลยค่ะ โอเอามาเบอร์ เอ็กซ์ แอล นะ เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ตัวประมาณเนี้ย ก็ดีอะ ผ้าดี ไม่ได้แบบผ้าตลาดตลาดเลยอะ ก็มันก็มีแบบ เป็น เป็น เป็นยี่ห้อ เอ้ย เป็นป้ายมันตรงเนี้ยให้ด้วย แล้วก็แบบว่าผ้าดีอะ ดีมากเลย มันลื่นๆอะไรเงี้ย ใส่ น่าจะใส่สบาย แล้วก็ได้เป็นกางเกงค่ะ เป็นกางเกง เล็กจ็อกกิ้งเนาะ เป็นแบบนี้แหละค่ะ ก็ได้มาให้พ่อต้นตัวหนึ่ง เพราะว่าพ่อต้นเป็นคนตัวอ้วนน่ะ แล้ว <laughs> จำม่ำง่ายๆ คือว่าจำม่ำอย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบว่า เออ เอามาแบบนี้เขาชอบใส่แบบว่าใส่สบายๆ เพราะทุกคนไม่ค่อยชอบใส่กางเกงยีนหรือว่าเสื้อผ้าอะไรที่แบบทำให้ตัวเองอึดอัด เพราะเขาเป็นคนจำม่ำเหมือนนะ อันเนี้ยค่ะ ตัวนี้ แล้วก็มีแบบว่าเป็นยี่ห้อตรงนี้อยู่ข้างหลัง โอ้เห็นไปแล้ว คนเขาแกะจากถุงแล้วแหละ โอ้ก็จับดูอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เป็นตัว เอ็กซ์ แอล โห เอ็กซ์ แอล โอคิดว่าน่าจะใหญ่เกินไปอะ ถ้าเบอร์ L ก็คงจะพอแล้ว หุย ตัวใหญ่ไปบอกว่าเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวให้พ่อทุกมุนลอง ดูเหมือนมันจะตัวใหญ่ไปอะ ถ้าเป็นเบอร์เดี๋ยวถ้ามันใหญ่ไปเดี๋ยวไปเปลี่ยนได้อะ เป็นเบอร์เป็นเบอร์ L ก็น่าจะพอแล้วเป็นเบอร์ L ก็น่าจะพอแล้วว่ามาซะ เอ็กซ์ แอล เลย อย่าให้พอต้องบุญลองถ้าไม่ไม่ได้เดี๋ยวก็ไปเปลี่ยนได้ไปคืนได้ ค่ะวันนี้ก็มารีวิวของที่ได้มาวันนี้ประมาณนี้นะคะ อ๋อซื้อต้นไม้มาด้วยแต่อย่าซื้อต้นไม้ดอกไม้มาด้วยอย่าไปดูกันว่าตอนเราปลูกต้นไม้เนาะเราจะไปปลูกที่ระเบียงบ้านนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเราได้ต้นไม้อะไรมามั่งนะคะคลิปนี้ก็ลาไปแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ